เอ๋ตอนนี้คืออัปเดตคือว่าตัดแล้วนะครับผม step ต่อไปก็คือไปดูที่น้ำเหลืองทั้งหมดสิบจุดซึ่งไม่มีแล้ว อ่าแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยจะต้องทำอีกอย่างก็คือทำ เพท สแกน เพท สแกน เพื่อจะดูว่ามะเร็งเนี่ยมันไปที่สมองไปที่ไขสันหลังหรือเปล่าซึ่งเอ๋ทำไม่มีไปเลย ถามว่าใช้คำว่าหายขาดได้ไหม คือโดยมะเร็งมันไม่มีคำว่าหายนะครับคืออย่างเงี้ยมันจะต้องเราจะต้องทำอย่างเงี้ยไปอีกห้าปีเราจะต้องเช็คทุกๆหกเดือนไปอีกห้าปีถ้าห้าปีหลังจากนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหาย ต้องบอกว่ามัน เราได้กลับมามีชีวิตใหม่กันแล้วนะผมประมาณสักสองเดือนที่แล้วก็พังพังพินาศแบบงานการก็ทำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นห่วงแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลกันเป็นว่าเล่นเลยเอ๋นี่แย่กว่าผมอีกฮะแต่ว่าก็คิดแค่ว่า โชคดีที่ยังมีชีวิตกันอยู่ โชคดีที่ยังยังมีลมหายใจกันอยู่เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเพราะว่าสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งหรือไม่ว่าจะเป็นระยะไหนผมรู้เลยว่าเราสภาพจิตใจแย่หมดเดี๋ยวธันวาเนี่ยก็ต้องไปสแกนอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนครบห้าปี ปกติครับปกติผมบอกเอ๋ครับคือเอ๋ใช้แต้มบุญไปเยอะแล้วนะคือผมตอนที่ระหว่างเอ๋ผ่าตัดอะสาเหตุที่เราทำคลิปนั้นขึ้นมาเพราะว่าผมบอกเอ๋เอ๋ใช้แต้มบุญตรงนี้ไปเยอะมาก กับการที่เจอมันเร็วตัดมันออกได้มันไม่ไปที่น้ำเหลืองเฮ้ยมันโอ้โหบุญขนาดไหนที่เราเจอมันเร็วขนาดเนี้ยเอ๋ทำเรื่องนี้บอกคนอื่นกันไหมเอ๋เขาก็บอกว่าเออเขาอยากบอกคนอื่นให้ให้ให้รีบไปดูด้วยไปตรวจเผื่อใครมีจุดจุดมีหลายอย่างอยู่แล้วจุดจากการอักเสบของโควิดก็มีได้จุดจากการสูบบุหรี่ก็ได้หรือจุดจาก พี เอ็ม ก็ได้เพราะฉะนั้นบางหลายคนแล้วตอนเนี้ยหลังจากคลิปนั้นก็มีคนคนที่ไปผ่าตัดแบบเอ๋เลยเป๊ะๆเลยแล้วเจอว่าตัวเองเป็น step เป็น stage หนึ่งเหมือนกันผ่าตัดออกแล้วเหมือนกันหายกลับบ้านไปหาครอบครัวได้สองราย ใช่จากสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไปแต่คิดว่ามีมากกว่านั้นแต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือที่ทางคุณหมอ กระซิบมาบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
การเนี้ยที่เราเผชิญกันมาเราเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างคะ
มันก็มีอยู่สามคำนะครับคืออย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียเวลากับเรื่องอะไรที่มันไม่ได้ช่วยให้เราเรารู้สึกดีขึ้นน่ะหมายความว่าเราเรามีเป้าหมายอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นไป แต่ผมกับเอ๋นะมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับหมายความว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยเรารู้เลยว่าเราเลิกทะเลาะกันแล้ว เราเลิกทะเลาะกันเราเรารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นสั้นมากเมื่อวานยังไปตรวจสุขภาพอยู่เลยวันนี้เป็นมะเร็งแล้วพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอผ่าตัดคนที่หนึ่งอีกวันคุยกับหมอผ่าตัดคนที่สองชีวิตมันสั้นมากครับถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยอย่าไปโกรธกันเลยฮะคือทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกครับมันมันมันทุกคนก็จะมีช่วงเวลาของตัวเองทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นมีความสุขกันไว้ดีกว่าอืม